เชื่อกันว่าในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้มีกาแล็กซี่อยู่มากมายนับไม่ถ้วน ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ในอาณาเขตอันไกลโพ้นจากทางช้างเผือก เราจะสามารถพบกับกาแล็กซี่แปลกๆอยู่เต็มไปหมด วันนี้ GrandMaster TV ได้รวบรวมเรื่องราวของกาแล็กซี่สุดแปลกและสวยงามในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้มาให้ได้รับชมกันค่ะ 1. กาแล็กซี่รูปแมงกระพรุน เรามาเริ่มจากกาแล็กซี่ที่มีความแปลกในเรื่องของรูปร่างกับกาแล็กซี่ ESO 137-001 โดยนี่เป็นกาแล็กซี่ที่ถูกระบุว่าเป็นกาแล็กซี่ทรงกังหัน แต่มันกลับมีริ้วของดวงดาวแผ่ออกมาจากด้านหนึ่งของกาแล็กซี่ ซึ่งทำให้กาแล็กซี่ทรงกังหันนี้มีสภาพเหมือนแมงกระพรุนนั่นเอง ภาพฮับเบิลใหม่นี้แสดงดาราจักรชนิดก้นหอย ESO 137-001 ล้อมรอบโดยพื้นหลังที่สดใส ขณะที่เคลื่อนผ่านใจกลางกาแล็กซี่อาเบล 3627 ภาพนี้ไม่เพียงแต่จับกาแล็กซี่และฉากหลังของมันในรายละเอียดที่น่าทึ่ง แต่ยังมีบางสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่า คือมีเส้นสีน้ำเงินเข้มพุ่งออกมาจากกาแล็กซี่ ในความเป็นจริงแล้วริ้วรอยเหล่านี้เป็นก๊าซที่ร้อนและลื่นไหลซึ่งถูกฉีกออกจากกาแล็กซี่โดยสภาพแวดล้อม ขณะที่มันเคลื่อนที่ผ่านอวกาศ กาแล็กซี่ที่มีความรุนแรงนี้เกิดจากกระบวนการที่เรียกว่า Ram Pressure Stripping หรือแรงดึงที่วัตถุเคลื่อนที่ผ่านของเหลว 2. กาแล็กซี่ซอมบี้ กาแล็กซี่ที่ชื่อว่า MACS 2129-1 กาแล็กซี่รูปจานที่หมุนเร็วกว่าทางช้างเผือกถึง 2 เท่า แต่กลับไม่มีการสร้างดวงดาวเลยมากว่า 10,000 ล้านปี และในกาแล็กซี่เองก็แทบจะไม่เหลือดวงดาวแล้วด้วย ลักษณะราวกับกาแล็กซี่ที่ตายไปแล้วแต่ยังมีชีวิต และสีที่ออกหม่นๆของมันนี้เองที่ทำให้ MACS 2129-1 ได้รับชื่อเล่นว่ากาแล็กซี่ซอมบี้ กาแล็กซี่นี้เป็นกาแล็กซี่ที่ถูกล้อมรอบไปด้วยกาแล็กซี่เบื้องหน้าขนาดมหึมา จากการใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล นักดาราศาสตร์ได้ค้นพบกาแล็กซี่ประหลาดนี้ ซึ่งนอกจากจะเป็นกาแล็กซี่เก่าที่ตายไปแล้ว ซึ่งหยุดการสร้างดาวฤกษ์ใหม่เพียงไม่กี่พันล้านปีหลังจากบิ๊กแบง กาแล็กซี่นี้ยังมีรูปร่างคล้ายแผ่นดิสก์อีกด้วย 3. กาแล็กซี่กินกาแล็กซี่ นี่คือเรื่องราวของกาแล็กซี่แอนโดรเมดาอันเป็นกาแล็กซี่เพื่อนบ้านของเรา โดยมันถูกเรียกด้วยชื่อเล่นว่ากาแล็กซี่กินกาแล็กซี่ เนื่องจากตลอด 10,000 ล้านปีที่ผ่านมา กาแล็กซี่นี้ได้ไล่เขมือบกาแล็กซี่เล็กๆมาเป็นเวลายาวนาน และในอีก 4,500 ล้านปีข้างหน้า กาแล็กซี่นี้ก็ถูกคำนวณเอาไว้ว่าจะชนเข้ากับกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราอีกด้วย แอนโดรเมดาเป็นกาแล็กซี่เพื่อนบ้านรูปก้นหอยคล้ายกับกาแล็กซี่ทางช้างเผือก แต่มีขนาดใหญ่กว่า อยู่ห่างออกไปราว 2.2 ล้านปีแสง ซึ่งมีกาแล็กซี่ M32 และ M110 หรือ NGC 205 เป็นบริวาร ในทิศทางของกลุ่มดาวแอนโดรเมดา ถือเป็นดาราจักรแบบกังหันที่อยู่ใกล้กับดาราจักรทางช้างเผือกของเรามากที่สุด จากการสังเกตโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศสปิเซอร์พบว่ากาแล็กซี่แอนโดรเมดามีดาวฤกษ์อยู่ราว 1 ล้านล้านดวง ซึ่งมีจำนวนมากกว่าดาวฤกษ์ในกาแล็กซี่ของเรา โดยมีระดับความสว่างที่ 4.4 ซึ่งถือได้ว่าเป็นวัตถุเมสซิเยอร์ที่สว่างที่สุดชิ้นหนึ่ง และสามารถมองเห็นได้โดยง่ายด้วยตาเปล่า 4. กาแล็กซี่โจรผู้สว่างจ้า เป็นเรื่องธรรมดาของกาแล็กซี่ที่จะมีปฏิสัมพันธ์ด้วยกันเองและกินหรือขโมยดวงดาวจากกาแล็กซี่อื่นๆ อย่างไรก็ตามในบรรดากาแล็กซี่ที่มนุษย์รู้จักที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการขโมยดาว นั่นก็คือกาแล็กซี่ W2246-0526 เจ้าของตำแหน่งกาแล็กซี่ที่สว่างที่สุดที่เราเคยพบ กาแล็กซี่นี้ในปัจจุบันเราจะสามารถเห็นมันกำลังดูดกาแล็กซี่อื่นๆ พร้อมๆกันถึง 3 กาแล็กซี่แม้ว่าในความเป็นจริงแล้วเหตุการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อ 12,000 ล้านปีก่อน และสิ่งที่เราเห็นก็เป็นเพียงแสงที่เพิ่งเดินทางมาถึงโลกก็ตาม การศึกษาใหม่ที่ตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์และร่วมกับนักวิทยาศาสตร์จากห้องปฏิบัติการ Jet Propulsion ของ NASA พบว่าการขโมยกาแล็กซี่จากเพื่อนบ้านน่าจะมีส่วนทำให้ความสว่างของแสงสูงขึ้น 5. Cosmic Yeti ก่อนหน้านี้นักดาราศาสตร์ไม่มีหลักฐานการก่อตัวของดาราจักรหรือกาแล็กซี่ขนาดใหญ่ในช่วงยุคแรกของจักรวาลหรือเอกภพ แต่แล้วนักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแอริโซนาในสหรัฐอเมริกา รายงานการค้นพบร่องรอยแสงจางๆในอวกาศ นักดาราศาสตร์เผยว่าสิ่งนี้ดูลึกลับมาก เพราะแสงจางดูเหมือนจะไม่เชื่อมโยงกับกาแล็กซี่ใดๆที่รู้จักกันเลยหมายความว่านี่อาจจะเป็นการค้นพบกาแล็กซี่ที่มองไม่เห็นในช่วงความยาวคลื่นอื่นๆ และตั้งอยู่ห่างไกลโดยซ่อนตัวหลังเมฆฝุ่น อย่างไรก็ตามนักดาราศาสตร์เชื่อว่าการค้นพบนี้จะช่วยแกะรอยไปพบกาแล็กซี่ขนาดใหญ่ที่ก่อตัวช่วงต้นของเอกภพเมื่อ 12,500 ล้านปีก่อน เพราะแสงจางๆนั้นใช้เวลานานมากในการเดินทางมาถึงโลก นักดาราศาสตร์เรียกกาแล็กซี่นี้ว่า Cosmic Yeti ทั้งยังชี้ให้เห็นว่ากาแล็กซี่โบราณแห่งนี้กำลังสร้างดาวฤกษ์ในอัตราที่เร็วกว่าของทางช้างเผือกของเราถึง 100 เท่า การค้นพบคอสมิกเยติจะเป็นการเปิดประตูให้นักวิทยาศาสตร์ได้เห็นมุมมองของเอกภพในวัยเยาว์และอาจไขกุญแจความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของนักดาราศาสตร์ได้ว่ากาแล็กซีที่ใหญ่ที่สุดพัฒนาขึ้นได้อย่างไรในช่วงเวลาที่ผ่านมาของเอกภพ 6. กาแล็กซีไร้รูปร่าง กาแล็กซีไร้รูปร่างเป็นกาแล็กซีที่ไม่มีรูปร่างชัดเจน อย่างกาแล็กซีทรงกังหันหรือกาแล็กซีทรงรี หรือจะกล่าวได้ว่ากาแล็กซีไร้รูปร่างไม่อยู่ในกาแล็กซีประเภทใดๆ ในส้อมเสียงของฮับเบิล กาแล็กซีไร้รูปร่างมักจะมีลักษณะปรากฏที่ไม่เป็นระเบียบ ไม่แสดงโครงสร้างอย่างแขนกาแล็กซีทรงกังหัน หรือส่วนป่องตรงกลางของกาแล็กซี ซึ่งความไร้ระเบียบของรูปร่างกาแล็กซีประเภทนี้ มักจะมาจากการรวมตัวกันของกาแล็กซีที่เพิ่งเกิดขึ้น หรืออันตรกิริยากับกาแล็กซีที่อยู่ใกล้เคียง กาแล็กซีประเภทนี้ยังมีชื่ออีกว่ากาแล็กซีประหลาด ซึ่งกาแล็กซีแปลกๆเหล่านี้มีมากถึงประมาณ1 ใน 4 ของกาแล็กซีที่เรารู้จัก กาแล็กซีไร้รูปร่างโดยทั่วไปแล้วจะมีฝุ่นแก๊สอยู่มาก จึงมีการก่อตัวของดาวฤกษ์จำนวนมากตามไปด้วย กาแล็กซีที่อยู่ใกล้กาแล็กซีทางช้างเผือกมากที่สุด คือกาแล็กซีแคระหมาใหญ่ ซึ่งเป็นกาแล็กซีไร้รูปร่างขนาดเล็กที่มีดาวฤกษ์ราว 1,000 ล้านดวง กาแล็กซีแห่งนี้กำลังอยู่ในกระบวนการที่ถูกกาแล็กซีทางช้างเผือกกลืน 7. กาแล็กซีในกาแล็กซี นี่คือกาแล็กซีรูปวงแหวนที่เรารู้จักกันในนามวัตถุของโฮแอก โดยมันเป็นกาแล็กซีที่เต็มไปด้วยปริศนาในกลุ่มดาวงู ซึ่งมีลักษณะเด่นเป็นวงแหวนสีน้ำเงินที่ดูเหมือนจะซ้อนกันอยู่ การกำเนิดของวัตถุของโฮแอกถือว่าเป็นหนึ่งในปริศนาของจักรวาลที่นักดาราศาสตร์ยังไม่อาจไขได้ อย่างไรก็ตามพวกเขาก็สันนิษฐานกันว่ามันอาจจะเกิดจากการที่มีดาราจักรขนาดเล็กซ้อนอยู่ในดาราจักรขนาดใหญ่กว่าก็เป็นได้ 8. กาแล็กซีที่มีหัวใจสองดวง นี่คือมุมมองกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลของกาแล็กซีกังหัน NGC 7674 ซึ่งอยู่ห่างจากโลก 400 ล้านปีแสง นักดาราศาสตร์พบร่องรอยของหลุมดำมวลมหาศาลสองดวงที่ใจกลางของ NGC 7674 ตามปกติกาแล็กซีในจักรวาลจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยมีหลุมดำมวลยิ่งยวดเป็นศูนย์กลาง อย่างไรก็ตามสำหรับหลุมดำบางส่วนอย่าง NGC 7674 หัวใจของมันจะไม่ได้มีเพียงดวงเดียว แต่เป็นหลุมดำมวลยิ่งยวดถึง2หลุมแทน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า NGC 7674 ได้หัวใจดวงที่2ของมันมาจากการที่มันไปชนและรวมตัวกับกาแล็กซีอีกแห่งในอดีต อย่างไรก็ตามนี่น่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อนานมากแล้ว ดังนั้นหลักฐานที่จะใช้ยืนยันแนวคิดนี้จึงมีอยู่ไม่มากเท่าไหร่นัก ไม่ใช่แค่หลุมดำขนาดมหึมา2แห่งเท่านั้น ที่แฝงตัวอยู่ในใจกลางกาแล็กซีกังหัน NGC 7674 ที่อยู่ห่างไกล หลุมดำมวลมหาศาล2ดวงนี้ถูกแยกออกจากกันโดยใช้เวลาน้อยกว่า1ปีแสง และรวมตัวกันอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์ 9. กาแล็กซีดวงตา นี่คือกาแล็กซีสองแห่งที่วางตัวกันอยู่ในตำแหน่งที่คล้ายกับดวงตาขนาดยักษ์ในอวกาศอย่างไม่น่าเชื่อ โดยมันประกอบไปด้วยกาแล็กซี IC 2163 ซึ่งอยู่ฝั่งทางด้านขวา และกาแล็กซี NGC 2207 ที่อยู่ฝั่งทางด้านซ้าย และเชื่อกันว่าจะอยู่ในรูปร่างแบบนี้ไปอีกราวๆ 10 ล้านปีเท่านั้น ซึ่งน้อยมากสำหรับเวลาของกาแล็กซีนั่นก็เพราะในความเป็นจริงแล้วกาแล็กซีทั้งสองที่เราเห็นกำลังอยู่ในสภาพที่กำลังปะทะกันเองอยู่ และในอนาคตอันใกล้จะต้องมีกาแล็กซีใดกาแล็กซีหนึ่งถูกดูดกลืนเข้าไป กาแล็กซีทั้งสองแห่งนี้มีฝุ่นและก๊าซจำนวนมาก และเริ่มที่จะแสดงอัตราก่อตัวของดาวฤกษ์ การปะทะกันเป็นที่น่าสนใจ เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงชะตากรรมของการดูดกลืนหรือรวมตัว 10. กาแล็กซีหยดน้ำ NGC 772 เป็นหนึ่งในกาแล็กซีที่อยู่ค่อนข้างไกล โดยอยู่ไกลออกไปมากถึง 130 ล้านปีแสง ที่ระยะห่างขนาดนี้มันยังมีขนาดใหญ่พอสมควร เพราะนักดาราศาสตร์ประมาณว่ามันมีเส้นผ่านศูนย์กลางกว้างราว 200,000 ปีแสง หรือราว 2 เท่าของกาแล็กซีทางช้างเผือก รอบๆกาแล็กซีนี้มีกาแล็กซีขนาดเล็กเป็นบริวารหลายแห่ง มองเห็นได้ในภาพที่เด่นที่สุดอยู่ด้านขวามือ หรือทิศใต้ของ NGC 772 เป็นกาแล็กซีรูปรีชื่อ NGC 770 กาแล็กซีนี้มีขนาดไม่ใหญ่แค่ประมาณ 7.2 คูณ 4.3 ลิปดา ความสว่างปรากฏที่ระบุไว้ก็อยู่ในระดับแค่ 11.1 แมกนิจูดซึ่งจางมาก แต่เมื่อได้ลองถ่ายภาพปรากฏว่ามันสว่างกว่าที่คาดไว้ โดยเฉพาะส่วนกลาง มีรูปทรงแปลกตาโดยเฉพาะส่วนสว่างที่มีรูปร่างคล้ายกับหยดน้ำ แขนกาแล็กซีที่เด่นมีอยู่เพียงแขนเดียว กาแล็กซีส่วนสว่างก็มีแขนกาแล็กซีจางๆห้อมล้อมอีกชั้นหนึ่ง 300 ปีก่อน ชาวเมซิเย่ นักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสพยายามมองหาดวงดาวดวงใหม่ๆ เขาทำการสำรวจท้องฟ้าจนทั่ว และได้ทำลิสต์วัตถุบนท้องฟ้าที่ไม่ใช่ดาวหางไว้ เพื่อจะได้ไม่ต้องมาหาซ้ำ โดยไล่ตั้งแต่ M1 ไปจนถึง M110 หนึ่งในนั้นมีวัตถุหนึ่งที่ปรากฏเป็นฝ้ามัวๆอยู่ในกลุ่มดาวแอนโดรเมดา เขาเรียกมันว่า M31 โดยที่ไม่รู้เลยว่าฝ้ามัวๆนั้นในเวลาต่อมาได้กลายเป็นกุญแจสำคัญ ที่ใช้เปิดความเข้าใจเอกภพได้อย่างกว้างขวาง นักดาราศาสตร์กระแสหลักในยุคก่อนปี 1900 เชื่อว่าดาวฤกษ์ทุกดวง ดาวเคราะห์ทุกดวง และทุกสิ่งที่เห็นกันอยู่บนท้องฟ้า ล้วนอยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือก และนั่นคือเอกภพหมดแล้ว นักดาราศาสตร์ในยุคนั้นจึงเชื่อว่าฝ้าที่ปรากฏอยู่ในกลุ่มดาวแอนโดรเมดานั้น คือกลุ่มแก๊สและฝุ่นที่อยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา จึงเรียกมันว่าเนบิวลาแอนโดรเมดา ต่อมานักดาราศาสตร์ชาวอเมริกัน นามว่าเฮเบอร์ เคอร์ติส ทำการสังเกตเนบิวลาแอนโดรเมดาและพบว่ามีการระเบิดของดาวฤกษ์ภายในเนบิวลาแอนโดรเมดามากกว่า 11 แห่ง ซึ่งแต่ละแห่งล้วนแล้วแต่ปรากฏว่ามีความสว่างต่ำมาก ทำให้เขาคำนวณหาระยะห่างของเนบิวลาแอนโดรเมดาจากโลกได้ประมาณ 500,000 ปีแสง ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลกว่าขอบเขตกาแล็กซีทางช้างเผือกมาก เขาเชื่อว่าเนบิวลาแอนโดรเมดานั้นแท้จริงแล้วเป็นกาแล็กซีที่มีดาวฤกษ์มากมายมหาศาลที่อยู่ภายนอกกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา ถ้าสมมติฐานดังกล่าวเป็นจริง ก็เท่ากับว่าขนาดของเอกภพที่เคยเชื่อถือกันมาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก กาแล็กซีทางช้างเผือกจากที่เคยเป็นเอกภพทั้งหมด จะกลายเป็นเพียงหนึ่งในกาแล็กซีที่อาจมีอยู่มากมายในเอกภพอันไพศาล ในขณะนั้นสุดยอดนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกันผู้มีนามว่าฮาโรลด์ แชปลีย์ได้โต้แย้งสมมุติฐานดังกล่าว เพราะเขาเชื่อว่าเนบิวลาแอนโดรเมดาอยู่ภายในกาแล็กซีทางช้างเผือก การโต้เถียงด้วยเหตุผลระหว่างสองนักดาราศาสตร์ได้กลายเป็นการถกเถียงครั้งใหญ่ทางดาราศาสตร์ที่เรียกว่า The Great Debate รายละเอียดของการถกเถียงครั้งนั้นน่าสนใจมาก ประเด็นคือตอนนั้นสองนักดาราศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีใครยอมใครทว่าข้อสรุปก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่นาน โดยสุดยอดนักดาราศาสตร์ผู้มีนามว่าเอ็ดวิน ฮับเบิล เขาเป็นนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกันผู้เปลี่ยนแปลงขอบเขตของเอกภพด้วยการใช้กล้องโทรทัศน์ฮุกเกอร์แห่งหอดูดาววิลสัน ทำการสังเกตการเนบิวลาแอนโดรเมดาและพบว่าภายในนั้นมีดาวฤกษ์แปรแสงชนิดเซฟีดอยู่ 12 ดวง และเมื่อนำมาคำนวณหาระยะห่างแล้ว พบว่ามันอยู่ห่างจากโลกเราถึง 900,000 ปีแสง ซึ่งไกลเกินกว่าขอบเขตของกาแล็กซีทางช้างเผือกอย่างชัดเจน ปัจจุบันนักดาราศาสตร์พบว่ากาแล็กซีแอนโดรเมดาอยู่ห่างจากโลกของเรามากถึง 2.5 ล้านปีแสง ซึ่งเท่ากับว่าเอกภพแท้จริงนั้นใหญ่กว่าที่เคยเชื่อถือกันมาก ดังนั้นภาพกาแล็กซีที่เราเห็นในวันนี้ จึงเป็นภาพเมื่อ 2.5 ล้านปีก่อน หากในกาแล็กซีแอนโดรเมดามีสิ่งมีชีวิตและสามารถมองมายังโลกเราได้ พวกเขาจะไม่เห็นพวกเรา แต่จะเห็นมนุษย์ในยุคหินเมื่อ 2.5 ล้านปีก่อน กาแล็กซีแอนโดรเมดาปรากฏเป็นฝ้าสลัวๆในกลุ่มดาวแอนโดรเมดา มันมีขนาดปรากฏใหญ่กว่าดวงจันทร์เต็มดวงบนท้องฟ้าราว 4-6 เท่า และเป็นวัตถุไกลที่สุดที่มนุษย์เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ความน่าสนใจของมันคือเป็นกาแล็กซีรูปก้นหอยที่มีมวลมากและขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มกาแล็กซีที่เรียกว่า Local Group ซึ่งทางช้างเผือกของเราก็อยู่ในกลุ่มกาแล็กซีนี้ด้วยโดยเส้นผ่านศูนย์กลางของกาแล็กซีแอนโดรเมดามีขนาด 220,000 ปีแสง แต่เมื่อปี 2015 ที่ผ่านมา กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลค้นพบกลุ่มแก๊สขนาดใหญ่ เส้นผ่านศูนย์กลางราว 2 ล้านปีแสงที่ล้อมกาแล็กซีนี้เอาไว้ นอกจากนี้กาแล็กซีแอนโดรเมดาจะเข้าชนกับกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราในอีก 4,000 ล้านปีข้างหน้า กาแล็กซีใหม่ที่เกิดจากการชนถูกตั้งชื่อไว้ว่ามิลโคเมดา แต่ดาวฤกษ์ต่างๆในกาแล็กซีของเราและแอนโดรเมดามีโอกาสชนกันแบบจังๆน้อยมาก เพราะในกาแล็กซีมีที่ว่างระหว่างดาวฤกษ์อยู่มหาศาล หากดวงอาทิตย์มีขนาดเท่าลูกปิงปอง ดาวฤกษ์ใกล้สุดอย่าง Proxima Centauri จะมีขนาดเท่าเม็ดถั่วลันเตาที่ห่างออกไปราวๆ 1,100 กิโลเมตร แม้ว่าใจกลางกาแล็กซีจะมีดาวฤกษ์อยู่อย่างหนาแน่น แต่หากเปรียบดาวฤกษ์เหล่านั้นเป็นลูกปิงปองพวกมันจะอยู่ห่างกันทุกๆ 3.2 กิโลเมตร ซึ่งก็นับว่าความหนาแน่นต่ำมากๆ แต่การชนจะส่งผลให้กาแล็กซีทั้งสองเปลี่ยนแปลงรูปร่างไป เนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อกันและกัน นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการจำลองภาพที่เราอาจสังเกตเห็นบนท้องฟ้า เมื่อกาแล็กซีแอนโดรเมดาเข้าใกล้ทางช้างเผือกมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อไม่นานมานี้ทีมนักวิจัยด้านฟิสิกส์วิทยานอกพิภพจากสถาบันมักซ์พลังค์เมืองกาคิงแห่งเยอรมนีได้วิเคราะห์รายละเอียดของประชากรดวงดาวในกาแล็กซีแอนโดรเมดาโดยใช้กล้องโทรทัศน์ขนาด 2.7 เมตรของหอดูดาวแมคโดนัลล์ในรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาที่ติดตั้งเครื่องมือสเปกโตรสโคปีสำหรับตรวจวัดองค์ประกอบทางเคมีและคุณสมบัติทางฟิสิกส์ของวัตถุทางดาราศาสตร์ทำให้ค้นพบคุณสมบัติต่างๆของประชากรดาวที่อยู่บริเวณใจกลาง M31 ไม่ว่าจะเป็นอายุ ความเป็นโลหะ และความหนาแน่นของอนุภาคแอลฟา ผลการวิจัยพบว่ากลุ่มดาวฤกษ์ที่อยู่ใจกลาง M31 มีอายุมากกว่า 10,000 ล้านปี ขณะที่ดวงดาวตรงแผ่นจานฝุ่นมีอายุน้อยกว่า 5,000 ถึง 6,000 ล้านปี และพบว่าแกนกลางของกาแล็กซีก็มีดาวฤกษ์ที่เป็นโลหะอยู่ พร้อมกับมีการไล่ระดับสีออกมานอกจากนี้ยังคำนวณพบว่าส่วนโป่งและแถบที่มีความเป็นโลหะของ M31 มีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 10,000 ถึง 13,000 ล้านปีตามลำดับ สิ่งเหล่านี้ชี้ให้เราเห็นว่าพื้นที่ชั้นในของ M31 มีการสร้างอยู่2ระยะ ซึ่งนักดาราศาสตร์เผยว่าเตรียมจะไขความกระจ่างเกี่ยวกับลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงใจกลางกาแล็กซีแอนโดรเมดาต่อไป ทีมศึกษาวิจัยด้านฟิสิกส์ดาราศาสตร์นานาชาติ อาศัยหอสังเกตการรังสีแกมมาเฟอร์มิ ค้นหาแหล่งที่มาของการแผ่รังสีแกมมาพลังสูง ว่ามาจากใจกลางของกาแล็กซีแอนโดรเมดาหรือ M31 กาแล็กซีที่อยู่ใกล้กับกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรามากที่สุด จนเป็นที่มาของข้อสันนิษฐานว่าในใจกลางของแอนโดรเมดาหรือใจกลางของกาแล็กซีใดๆ อาจเต็มไปด้วยอนุภาคของสสารมืดที่ยังคงเป็นปริศนาลึกลับมากที่สุดในทางด้านวิชาการจักรวาลวิทยาสมัยใหม่ สสารมืดนั้นเป็นส่วนประกอบของมวลในจักรวาลที่มีสัดส่วนมากที่สุด กล่าวคือคิดเป็นสัดส่วนสูงถึง 85% ของมวลทั้งหมด โดยอีก 15% ที่เหลือจึงเป็นสสารทั่วไปที่เรามองเห็นได้ แต่เนื่องจากสสารมืดไม่ทำปฏิกิริยาใดๆกับพลังงานที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อย่างเช่นพลังงานแสง ทำให้เราไม่สามารถเห็นสสารมืดเหล่านี้ได้โดยตรง อย่างไรก็ตามเราสามารถตรวจสอบการคงอยู่ของสสารมืดได้ทางอ้อม โดยอาศัยการตรวจจับหรือสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสสารทั่วไปในจักรวาลหรือในดาราจักร เมื่อสสารทั่วไปเหล่านั้นได้รับผลกระทบจากแรงโน้มถ่วงของสสารมืดนั่นเอง ปัญหาเกี่ยวกับสสารมืดที่นอกจากเราจะมองมันไม่เห็นแล้ว ก็คือเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอีกด้วย ความรู้ที่ได้จากการศึกษาข้อมูลของเฟอร์มิครั้งนี้ จึงเท่ากับช่วยให้มนุษย์ขยับเข้าใกล้การไขปริศนาที่ว่าด้วยสสารมืดอีกก้าวหนึ่ง นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์รู้กันดีว่ากาแล็กซีหรือดาราจักรดาราจักรหนึ่งนั้น ปลดปล่อยรังสีแกมมาออกมาเป็นปกติ แต่การที่มีรังสีแกมมาแรงสูงมากปล่อยออกมาจากใจกลางดาราจักรแอนโดรเมดานั้นไม่ปกติอย่างแน่นอน จำเป็นต้องมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นจากในบริเวณดังกล่าว การค้นพบครั้งนี้น่าตื่นเต้นเป็นพิเศษ เนื่องจากสอดคล้องกับการคาดการณ์ก่อนหน้านี้ของคณะวิจัย ว่าสสารมืดน่าจะรวมตัวกันเป็นกระจุกอยู่ในบริเวณด้านในสุดของกาแล็กซีทางช้างเผือก หรือกาแล็กซีอื่นใดก็ตาม และคิดกันว่าเมื่ออนุภาคของสสารมืดบางอย่าง เช่นวิมส์ ซึ่งเป็นอนุภาคของสสารมืดทางทฤษฎี วิ่งเข้าชนซึ่งกันและกัน มันจะสลายตัวออกไปปลดปล่อยพลังงานสูงออกมาอย่างเฉียบพลัน พลังงานดังกล่าวอยู่ในรูปของรังสีแกมมา ซึ่งเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเฟอร์มิจึงสามารถตรวจจับและเห็นการระเบิดของรังสีแกมมาที่มีพลังงานมหาศาลจากใจกลางของแอนโดรเมดาได้นั่นเอง อย่างไรก็ตามการระเบิดของการแผ่รังสีแกมมาดังกล่าวอาจจะมีที่มาจากอีกรูปแบบหนึ่ง นั่นก็คือเกิดขึ้นเมื่อเกิดกระบวนการของพัลซาร์ที่มีการยุบรวมตัวของมวลจำนวนมหาศาลของดาวฤกษ์ที่กลายเป็นเศษซากดาวจากการเกิดซูเปอร์โนวาแต่ยังคงหมุนรอบตัวเองต่อไปด้วยความเร็วสูง ซึ่งจะปล่อยรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าในรูปของรังสีแกมมาออกมาได้เช่นเดียวกัน ด้วยข้อเท็จจริงที่ว่าดาราจักรแอนโดรเมดากับดาราจักรทางช้างเผือกนั้น นอกจากจะอยู่ใกล้กันแล้ว มันยังมีคุณลักษณะคล้ายกันเหมือนฝาแฝด ดังนั้นทีมวิจัยจึงเชื่อว่า ถ้าหากใช้วิธีการตรวจสอบแหล่งที่มาของรังสีแกมมาจากใจกลางดาราจักรทางช้างเผือก ว่าเกิดจากอะไรกันแน่ ก็สามารถสรุปสาเหตุการเกิดการระเบิดของลำรังสีแกมมาในใจกลางแอนโดรเมดาได้เช่นเดียวกัน ซึ่งนั่นอาจนำไปสู่ข้อสรุปที่น่าตื่นเต้นได้ว่าเกิดการชนกันของอนุภาคสสารมืดในใจกลางดาราจักรทั้งสองอยู่ในเวลานี้ และทำให้เรารู้จักสสารมืดได้มากขึ้นอีกไม่น้อยนั่นเอง
ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อไปกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว